คุณผู้ชมคะและตอนนี้ค่ะมิ้นอยู่กับเขาเรียกว่า ไกด์จำเป็นของเราในวันนี้พาสมาชิกมาท่องเที่ยวด้วย ร่วมเดินทางกับสมาชิกมาทุกทริปทุกทัวร์เลย และตอนนี้ค่ะเราอยู่ที่ไหนคะ
ตอนนี้เราอยู่ร้านอาหารชื่อเป็นภาษาจีนนะฮะชื่อจินซี่เก๋อนะครับ
จินซิ่วเก๋อ
เจซินเก๋อเป็นเราบอกว่าเป็นวัตคารที่อร่อยแล้วก็สะดวกสบายแล้วก็ใกล้กับที่ที่เราจะมาเที่ยวตอนนี้ ต้องบอกว่าอาหารข้างในเนี่ยไปลองดูแล้วนะครับ เป็นอาหารที่อร่อยมากนะครับ ต้องบอกว่าคนจีนเนี่ยเขาบอกถ้ามาทานที่นี่แล้วดวงจะดีนะฮะกลับไปเนี่ยทำธุรกิจเนี่ยมักจะร่ำรวย วันนี้สมาชิกเราก็รีบขึ้นไปข้างบนนะครับ เพื่อว่าอยากจะรวยอยากจะขึ้นไดมอนด์ต้องบอกว่าวันนี้รับรองอาหารข้างบนอร่อยจริงๆครับ
อร่อยจริงๆ
เดี๋ยวตามไปดูเลยครับข้างบนเลยครับ
ตามมาเลย เดินเลยค่ะเดินขึ้นไป
คุณผู้ชมคะ ทุกการท่องเที่ยวกับกิฟฟารีนนั้น สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือมื้ออาหารสุดพิเศษทุกมื้อ ที่เราเลือกและคัดสรรมาเป็นอย่างดี จนนักธุรกิจของเรานั้น ยิ้มแก้มปริอย่างที่คุณผู้ชมเห็นกันอยู่นี่แหละค่ะ
และตอนนี้ค่ะเราก็เดินขึ้นมาบนชั้น 2 ค่ะ ซึ่งเป็นห้องอาหารเรียกได้ว่าตอนนี้โอ้โหกลิ่นอาหารเนี่ยยั่วน้ำลายจริงๆคุณผู้ชมคะและสมาชิกของเรากำลังรับประทานอาหารกันอยู่เลยค่ะได้ข่าวว่าอาหารที่นี่อร่อยค่ะ เราไปดูกันดีกว่าค่ะว่าเขารับประทานอะไรกันแล้วก็อร่อยกันขนาดไหนตามเลยค่ะ ตามเลยนิดนึงค่ะ ตอนนี้กำลังทานอะไรอยู่คะ
ทานกุ้งค่ะ
กุ้งเอามองกล้องหน่อย
ทานกุ้งกับไข่ค่ะ
อาหารวันนี้เป็นไงบ้างคะที่นี่ใช้ได้ไหม
อร่อยมากค่ะ สุดยอดมากเลยค่ะ
สุดยอดมากแล้วหิวไหมคะวันนี้
ค่ะ
ไม่พูดเลยไม่พูดเลยคุณผู้ชมคะกินอย่างเดียวเลยค่ะ
หิวมากอร่อยมากค่ะ
กับทริปในวันนี้ค่ะ
ค่ะ
มองกล้องด้วย
ค่ะ สุดยอดมากค่ะ
นี่ตรงนี้แก๊งพี่ผู้หญิงค่ะกำลังม้วนพันบางอย่างเหมือนโรตีทานอะไรกันอยู่คะ
พอดีก็กำลังจะลองทานเป็ดปักกิ่ง
เป็ดปักกิ่ง
ครั้งแรกเหมือนกันค่ะ
นี่ดูวิธีการทำจากพี่ด้านข้างนี่ค่ะ นี่ต้องเอาแผ่นโรตีของเราออกมาวางแป้งออกมาก่อน แล้วก็เอาเป็ดวางสาธิต เอาผักวางแล้วก็ม้วนใช่ไหมคะ แล้วก็จิ้มน้ำจิ้มแล้วก็ทานอร่อยไหมเอ่ยชิมหรือยัง
ยังไม่มีใครชิมเลยค่ะ
งั้นเดี๋ยวเราชิมพร้อมๆกันอ่ะห่อเลยค่ะเดี๋ยวชิมพร้อมๆกัน อร่อยมากเลยค่ะ วันนี้เมนูอาหารที่มีเยอะแยะมากมายเนี่ยอะไรอร่อยที่สุดโดนใจเราที่สุดเลย
ก็โดนใจทุกอย่างครับ เพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงที่กำลังหิวนะพี่
หิวนี่คุณผู้ชมกระดกไวน์ด้วย นี่หลักฐานนี่ค่ะนี่
ผมมีความสุขมากครับพี่
ดีมากๆเลยครับ ถ้าใครไม่ทำกิฟฟารีนบอกได้เลยว่า ตกเทรนครับ
สนุกมากค่ะทริปหน้าจะมาใหม่ค่ะ
คุณผู้ชมคะหลังจากที่สมาชิกกิฟฟารีนของเราค่ะ รับประทานอาหารเย็นกันเนี่ยเรียกได้ว่าอิ่มหนำสำราญใจกันแล้วค่ะ ตอนนี้ค่ะ เวลา1ทุ่มค่ะ ได้เวลาการแสดงโชว์ตระการตาเกี่ยวกับประวัติศาสตร์จีน ซึ่งจะแสดงที่ Cultural Village หมู่บ้านวัฒนธรรมแห่งนี้ค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปรับชมการแสดงพร้อมๆกันเลยค่ะ ไปเลยค่ะ ไปค่ะ
浩然正气的周处以大智大勇流芳百代。面对异族的入侵，他拉开了原始战。无与伦比的出水芙蓉。瞧，这位头戴花冠、周身闪烁露出辉光的，便是传说中绝顶美丽的百花皇后。
คุณผู้ชมคะและตอนนี้ค่ะเหล่าสมาชิกของเราค่ะ ก็เดินทางมาถึงโรงแรมในค่ำคืนนี้แล้วค่ะ เราพักกันที่โรงแรม Best Western ค่ะ เป็นโรงแรมใหญ่ค่ะ ตั้งอยู่ใจกลางโลหูซิตี้ค่ะ ซึ่งพรุ่งนี้เช้าค่ะ เราจะไปช้อปปิ้งที่โลหูซิตี้กันต่อค่ะสำหรับคืนนี้นะคะ ต้องให้สมาชิกของเราไปพักผ่อนกันต่อ แล้วพบกันใหม่วันพรุ่งนี้เช้าค่ะบ๊ายบาย